สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับรายการพูดจาภาษานักขายนะครับ กับผมโค้ชบอลลี่นะครับสำหรับวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะเป็นนักขายมือใหม่ หรืออาจจะต้องเริ่มทำการขายนะครับว่าถ้าคุณรู้ 3 อย่างนี้นะครับรับรองว่าคุณจะขายดีแน่นอนนะครับอย่างแรกที่ผมอยากให้คุณรู้ก็คือคุณต้องรู้จักลูกค้านะครับรู้จักลูกค้าคือยังไง หลาย ๆ คนอาจจะเคยเรียนรู้มาว่าอ๋อต้องรู้จัก persona ต้องรู้จักว่าบุคลิกของลูกค้าเป็นยังไง ลูกค้าเขาคิดยังไงสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นเลยสำหรับคนที่จะขายสินค้านะครับก็คือวันนี้เกณฑ์ที่เป็นตัววัดครับว่าลูกค้าแบบไหนที่จะเป็นลูกค้าของคุณได้นะครับเขาต้องมีเงินเท่าไหร่เขาต้องมีอาชีพอะไรนะครับและเขาต้องอยู่ในอายุเท่าไหร่ จะบอกว่าพวกนี้ครับคือสิ่งสำคัญมากๆที่คุณต้องรู้ยิ่งกว่าบุคลิกลักษณะของเขาอีกเพราะหลาย ๆ ครั้งเคยเจอไหมครับคุณไปขายของเนี่ยคุณรู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะมีพฤติกรรมที่น่าจะซื้อของคุณได้ แล้วคุณก็พยายามจะนำเสนอ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ซื้อ หรือพอเขาซื้อเขาก็มีการต่อรองเยอะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ผมอยากให้กลับมาทำเลยคือวันนี้เราต้องเคลียร์ก่อนว่าเฮ้ยลูกค้าที่คุณจะต้องไปขายเนี่ยที่เขาจะซื้อสินค้าของคุณได้เนี่ยคือลูกค้าแบบไหนนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปออกแรงเยอะครับจะได้ตรงจุดพอคุยกันเสร็จมันตรงประเด็นคุยปิดการขายได้เลยชอบไหมแบบนี้
ชอบมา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 
ชอบเนาะเพราะงั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณรู้ก่อนเลยว่าคุณต้องทำการบ้านให้มากๆว่าลูกค้าของคุณคือใครนี่คือเบอร์หนึ่งนะครับและอย่างที่2นะครับสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือคุณต้องรู้อารมณ์ในการตัดสินใจซื้อครับ วันนี้ครับลูกค้าอาจจะมีหลายคนหลายแบบหลายประเภท หรือต่อให้คุณรู้ด้วยซ้ำว่าคนคนนี้เหมาะที่จะเป็นลูกค้าของคุณ แต่วิธีการปิดการขายครับมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะมากกว่าเหตุผลเสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ก็คือสินค้าของคุณเนี่ยเขามีอารมณ์ในการตัดสินใจซื้อแบบไหน บางอย่างอาจจะเป็นการซื้อเพื่อเอาไปแก้ไขปัญหา ก็จะใช้อารมณ์แบบหนึ่งอย่างเนี่ยเขาซื้อไปเนี่ยเข้าไปเสริมให้ชีวิตบุคลิกของเขาดีขึ้น หรือบางอย่างแม้แต่เสริมดวงเสริมฮวงจุ้ยอะไรก็แล้ว แต่พวกนี้เขาอาจจะไม่ได้ปัญหามากนะ แต่คือซื้อไปแล้วเนี่ยชีวิตเขาอาจจะดีไปอีกในทิศทางหนึ่งนะครับซึ่งทั้งสองแบบนี้ครับมันใช้อารมณ์ในการตัดสินใจไม่เหมือนกัน สิ่งที่คุณต้องรู้เพื่อจะปิดการขายเลยก็คือ ลูกค้าของคุณเนี่ยจะต้องซื้อเนี่ยเป็นอารมณ์ในทางไหนแน่เขาเจอปัญหาอยู่ไหมหรือเขาอยากจะอะไรที่มันดีขึ้น2อย่างนี้คืออารมณ์ที่เป็นคนละแบบเพราะงั้นเราต้องรู้ครับว่าสินค้าคุณไปอารมณ์ไหนแล้วคุณจะปิดการขายได้ง่ายขึ้น และอย่างสุดท้ายครับอย่างที่3ก็คือคุณต้องรู้จุดอ่อนครับ คำว่ารู้จุดอ่อนเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงรู้จุดอ่อนของลูกค้านะแต่หมายถึงรู้จุดอ่อนของสินค้าของคุณนี่แหละเพราะจะบอกว่าการที่คุณจะสามารถปิดการขายได้ครับความจริงใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าวันนี้เรา overclaim เราแบบโฆษณาเกินจริงคุณคิดว่าลูกค้าอยากจะซื้อคุณต่อเนื่องไหมไม่มีทางถูกไหมแต่ถ้าวันนี้ครับเรารู้และเข้าใจครับและยอมรับมัน และก็สามารถที่จะเอาตรงนี้มาคุยกับลูกค้าให้เคลียร์ได้ว่าจุดอ่อนสินค้าของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนเป็นยังไงเนี่ยครับแล้วคุณกล้าที่จะบอกกับลูกค้าตรงๆ แล้วคุณไม่ overclaim จนเกินไป ผมบอกได้เลยครับว่าลูกค้าจะรู้สึกเชื่อใจถึงความจริงใจของคุณได้มากขึ้นไปอีก และทำให้คุณปิดการขายได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับนักขายมือใหม่ที่จะต้องไปทำการขายของนะครับหลายๆคนอาจจะเจอลูกค้าหน้าใหม่เลย ผมแนะนำเลยครับเทคนิค 3 อย่างนี้ครับที่ทำให้คุณสามารถที่จะเข้าใจลูกค้า แล้วก็ปิดการขายได้ยอดกลับมาได้นะครับสำหรับใครที่ยังติดปัญหาเรื่องของการขายนะครับอยากให้คอมเมนต์เข้ามาครับสำหรับใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมก็จะมีความรู้ดีๆครับเอามาแบ่งปันในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว